คนเด้อสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้กะบรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยพาพี่น้องออกไปเที่ยวนอกเมืองกันจ้ะพี่น้องจ้า
Hello นี่ เราก็อยู่นี่ได้แม่เห็นคลิป YouTube จะหน่อยก่อน นี่นะคะ เราพามาอยู่นี่ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by สาวสกลนะคะ ชีวิตในน้อง นี่นะคะ วันนี้เราพามารับชมบรรยากาศ โต้คลื่น ปีที่แล้วปีก่อนนู้นเราจะอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่นี้มันไม่มีที่จอดรถนะคะ เราก็เลยขับมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็บรรยากาศ ทะเลสาบตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่โต้คลื่นนะคะ พี่น้องสำหรับนักโต้คลื่น ถ้าก้อนหินก็สวยงาม ลมแล้วก็แรงแรงนะคะ ลมแรง <laughs> ต้นต้นไม้ก็สวยนะคะข้างบนนี่นะคะ อันนี้ เป็นวันหยุด ลูก อะไรนะเป็นวันหยุดนะคะ ลูกลูกหยุดแม่ไม่ช่วงที่มันยังไม่มีลูกค้านะคะ ก็ ออกมานะคะ ช่วงนี้ลูกค้าไป semester กันหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็รอเก็บเห็ดนะคะ ก็เลยชวนกันออกมา จังหวะที่ลูกหยุดงานนะคะ แล้วก็ชวนกันออกมา ทำกิจกรรมร่วมกันออกมาเล่นออกมาพักผ่อน นะคะ ลมแรงมากค่ะพี่น้องจ๊ะแล้วก็มา พักผ่อนเอาเต็มที่ก่อนที่เราจะเข้าป่าเก็บเห็ดกันนะคะ ถ้าเราเข้าป่าเก็บเห็ดแล้วเราก็จะไม่มีเวลานะคะ เราจะไม่มีเวลาแล้วก็ช่วงที่มีเวลาแล้วก็ออกมา แบบนี้กันนะคะ นะคะ พักผ่อนครอบครัวนะคะ นักโต้คลื่น วันนี้คนไม่เยอะ นะคะ อันนี้จะเป็นแบบโต้คลื่นธรรมดา ตรงนั้นก็จะเป็นแบบกลางร่มนะคะ โต้คลื่นที่แบบว่าเขากางใบกางผ้าใบนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่านักโต้คลื่นแบบธรรมดา มีอยู่สองคน คือคนก็มาเยอะนะคะ มาอาบแดด ลมแรงมากค่ะพี่น้องจ๋าลมแห้งแห้งค่ะ ปีนี้ไม่หนาวเหมือนปีที่เรามานะคะ ปีที่เรามานั้นจะหนาวกว่านี้นะคะ แต่ปีนี้ไม่ไม่หนาวไม่หนาว ไม่หนาวเท่าไหร่ ปีที่เรามานั้นใส่เสื้อกันหนาวเลยนะคะพี่น้อง ก้อนหินก็สวย ปิกนิกค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาปิกนิกกันนะคะ
วันนี้อะไรวิทยาศาสตร์
เรามาปิกนิก โอ้ยลืมเอาหมวก แล้วมาผมก็ลืม หมวกก็ลืม แล้วมาผมยักษ์ ยาซ
Mm.
กระดาษเปียกไม่ได้เอามาบ่เนี่ยเอากระดาษเปียกอยู่ในรถ บอกเอามาเดี๋ยวล้างน้ำ แล้วน้ำมันก็มีเก็บของค่ะ อุปกรณ์การยำ ไม่มีพริกนะคะจะบอกให้ว่าไม่มีพริก
นะคะ
<laughs> ป้าป้าบอกสาดเกินไปไงดู โอ้ยเดี๋ยวมันก็อันนี้พอดีเลยนี่มันหัก ไว้ข้างนอก อันมันแบบพ่อใหญ่บอกสาดเกินไป
อ้าวเฮ็ดข้างเมิดสารข่อย
อันนี้มันเกาะแม่บ่รู้พอเอาขึ้นเอาเกาะของ
เอ้ยฉลองก่อนวาน
<laughs> จะรอก็
บ่น่ะว่า
โอ้ไอ้มันตก ตรงนั้นตกห่างอาจารย์ว่าสิถิ่มไว้น้ำเฮา กินไหม อันนี้ค่ะผ้าเห็ดยำ เบิ่งผู้สาวเห็ดยำค่ะ ผู้สาวทำยำนี่เอาแบบนี้เลยนี่ ยำยำ ยำแบบว่าแบบแบบเฝ้าเฝ้า ไม่เห็นเห็นปะเนี่ยนะคะยำแบบง่ายๆสไตล์ของเราไม่มีอะไรมากมาย มีอะไรก็ใส่ใส่ไป เอาเมื่อเท่ากัน ไปให้กินมื้อแรกคุณก่อน เอาลูก ต่างมองอันนี้แท้ อันนี้จับยังไง เก็บยางไว้นะ เก็บยางไปไว้ใส่ ที่เก่า ถุงเก็บลงในอันดอกแม่ ถุงไข่อันลงในอันกล่องมันคือเก่าหานะ มันสิปิว เพราะมันไผ
Ska jag skära här?
โกกา เนี่ย
Eller det går bra här. Räkna fingrarna bara.
แม่จะลืมแบบลูกครึ่งลูกครึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
สวิตวีฮออีบีแดดยกเริ่มเซทินมีทอน นะคะ วันนี้พายำยำแล้วก็ทะเลยำทะเล เพิ่นบ่เฮ็ดน้ำยำก่อนเด้เพิ่นผู้สาว เพิ่นเอาแบบ <laughs> เพิ่นบ่เฮ็ดยำก่อนเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาจั่งซี้เด้ โอ้ยยังบ่เสร็จอยู่หัวแซ่บล่ะ ใส่กรอกมันแซ่บเดียวเนาะ <laughs> บ่บอกว่า ต่อไป เอ้านี่ฝึกดี อืม มาบัดนี้เฮา คือนี่แม่นบ่
อย่างนี้ภาษา
เอาอันนี้ก็ได้นี่ลูก ว่าแน่นอน ออกได้นี่ เปลี่ยนใส่มือหลบหลบหลบอย่าง
Fint.
เอาสิมึงดู เอาไปในถัง เอามาให้หยังอะเพิ่นก็บอกไว้
Va? Jaha. Inte plastic.
อ๋อ
สองร้อยกว่าเฮ็ดพังสองร้อยกว่า
มาเด้อพี่น้องปิกนิกนำกันเด้อบัดที่นี่เด้อ แล้วแล้วจ้ะ
อย่าบอกปิกนิกใส่กรอกได้
<laughs> บอกปิกนิกใส่กรอกแล้วนี่โอ้ยวันนี้เย็นทำอะไรทำอะไรทำอะไรตามเบาเบาถึงทำอะไรทำอะไร โอ้ย ครับ โอ้ยหมวกก็ไม่ได้เอามา เดี๋ยวแค่เดี๋ยว
แสบบอกว่าบ่แสบแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สวัสดีอยังเป็นทางการนะคะ
เราส่วนได้
น้ำเคยเอาออกหรอ มาเด้อสไตล์ของเรา
เขาเรียกแบบ
แม่ครัวกันเลยก็เอาเอาโฟเก็บเด้แม่ครัวไปกิน แต่พริกบ่มี พวกเรางดพริกนะคะ พ่อกับแม่ก็เป็นกรดไหลย้อนกินพริกบ่ได้ลูกก็ ต้องงดพริกเพราะว่ารักษาสิว มาเด้อค่ะสไตล์ของเราน่ะลมแห้งแห้งพี่น้อง แข็งหน่อย กินกันเท่าไหร่
บายบ้าวันก็ไม่ไม่รับเรื่องความ
ใจขาดคนนี้ใจขาด หาแม่ว่ะ
ถ้าเขา เขาก็จับเนี่ย
มัน คนมันมาเด็กนะเขา ชอบเขาเด็กนะ
ใส่ใส่ใส่ ไปนั่งรถมาไปหาแม่ใส่บ่ไหว
สบายค่ะ ตามด้วยแตงโม แดงแดงฉ่ำๆ อร่อยอร่อย
หวานจ้ะ
อืม หวาน อืม
กินแต่ก็บ่ได้กินน้ำเลย เพราะแตงโมมีน้ำอยู่แล้ว อยากอยากถ่ายรูปไป เยอะรัชดาลูก ของชื่อของเรียนนั่นเป็นเรื่อง
คือมานางเนี่ยบ่
อันนี้
อันล่มได้ปะ ใจเปิดหนัก แล้วสีหนาว แต่ว่ามันบ่หนาวทอเข้ามาก
แต่ว่า ไปทางผม ลมมันจะพัดไปทางผมก็หนาว
<laughs>
ลม
ขื่นบ่แห้งไงเขาเจ้าบ่ได้ไปหมองหมเลิกๆไง จะเอาแค่นี้ เปิดประสานแล้วว่าว่าหนายังสิชวนแม่นั่งอยู่
เพราะเองก็เจ้าเลยแล้วมันหนาว
โอ้ ไปสัมผัสน้ำบ่ล่ะลูก
หนาว
ไปสัมผัสน้ำ หนาวอะ
เอาก็ได้หนาวเนาะ ทำไมหนาวนะ
แต่สุดสุดเขาเจ้ามันสุดอุ่นเนาะอ้ามาแล้ว
เออเนี่ย
ขึ้นฟังเลย
หินก้อนหินน่ะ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 
เออ สั่งแล้วว่างโอ้เกือบราสัตว์ใส่ก้อนหิน อืม โอเคนะคะ วันนี้มันพาพี่น้องมารับชมทะเล ทะเลสาบ หมวกก็บอกมาก โอเคนะคะค่ะมาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนี่ยด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ